รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
มาเข้ามา คนที่เข้าใจ ห่วงใยดูแลสุขภาพกาย ด้วยหัวใจ ด้วยแนวคิดใหม่ แบ่งปันให้คนทุกคน โปรดใส่ใจสักนิด ชีวิตนั้นมีความหมาย โปรดใส่ใจสักนิดเพื่อชีวิตชีวา
เฟอร์เมนเต้คอมบูชาน้ำชารสน้ำผึ้ง vinegar สูตรดั้งเดิมและสูตร light ชาขาวผสมสมุนไพรเฟอร์เมนเต้ทีรีไวฟ์
อรุณสวัสดิ์ค่ะท่านผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการชีวิตชีวาเช้าๆวันอาทิตย์แบบนี้พบกันกับดิฉันสิริบูรณัฐพันธ์นะคะวันนี้ก็มีเรื่องราวดีๆในการดูแลสุขภาพมาฝากเช่นเดิมค่ะก่อนที่จะมาคุยกันเรื่องเกี่ยวกับการเปลี่ยนถ่ายน้ำเหลืองนะที่หลายๆคนกำลังเห็นว่ามีคนเขากำลังประชาสัมพันธ์เชิญชวนให้มาเปลี่ยนถ่ายน้ำเหลืองกันเนี่ยเราจะมาติดตามข่าวสารสุขภาพประจำสัปดาห์นี้กันก่อนกันละกันนะคะเรื่องแรกที่อยากจะนำเสนอเกี่ยวกับเรื่องของระดับน้ำตาลในเลือดนะคะซึ่งหลายๆคนก็เป็นห่วงนะไม่อยากให้น้ำตาลสูงเกินไปโดยเฉพาะอย่างยิ่งน้ำตาลสะสมซึ่งเป็นสัญญาณบ่งบอกว่าเราอาจจะเริ่มเข้าสู่ภาวะเบาหวานก็ได้แต่จริงๆแล้วไม่ใช่แค่น้ำตาลสูงที่น่ากลัวนะคะน้ำตาลต่ำเองก็น่ากลัวเหมือนกันมีโอกาสทำให้เราหัวใจหยุดเต้นได้เหมือนกันเป็นเพราะอะไรอย่างไรแล้วอะไรที่เรียกว่าภาวะน้ำตาลต่ำเดี๋ยวมาติดตามรายละเอียดได้นอกจากนี้แล้วนะคะก็จะแนะนำเรื่องของการรับประทานกันด้วยเหมือนกันค่ะที่ฉันพูดบ่อยๆนะอาหารที่แปรรูปอย่างเช่นไส้กรอกหมูแฮมต่างๆเนี่ย WHO เคยประกาศนะคะว่าติดอันดับของอาหารที่ทำให้คุณมีความเสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งแต่ว่าจริงๆนอกจากเรื่องของการเป็นมะเร็งแล้วยังมีความเสี่ยงอื่นๆอีกเดี๋ยวมาติดตามรายละเอียดกันและปิดท้ายกันค่ะสำหรับคนที่ชอบปวดน่อง อะไรแล้วก็แบบโอ๊ยปวดน่องเมื่อยน่องจังเลยทราบไหมคะว่าการปวดน่องเนี่ยจริงๆแล้วมันอาจจะมีผลเกี่ยวกับเรื่องของระบบเส้นเลือดของคุณ ไม่ใช่แค่ว่าเราไปทำอะไรกล้ามเนื้อ เกร็งแข็งตัวเฉยๆนะคะแต่จริงๆมันเกี่ยวกับเรื่องของการไหลเวียนของเลือดและอาจจะมาเกี่ยวข้องกับหัวใจด้วยติดตามทั้งหมดได้ข่าวสารสุขภาพประจำสัปดาห์นี้นะคะแล้วปิดท้ายกันขอฝากไว้นิดนึงนะคะรายการชีวิตชีวาในต้นปีหน้านะคะเริ่มต้นวันที่3มกราคมรายการชีวิตชีวาจะเปลี่ยนเวลาออกอากาศจากวันอาทิตย์ไปเป็นวันเสาร์เนาะ 4:55 น.แล้วก็สามารถชมย้อนหลังได้เหมือนเดิมค่ะ YouTube นะคะแฟนเพจรายการชีวิตชีวาก็สามารถชมได้ทางช่อง 33 เหมือนเดิมแล้วก็ทางแอป 3 plus ด้วยค่ะ
เพจหมอหมูวีรศักดิ์โพสต์เตือนกรณีหญิงวัย 62 ปีนั่งกินข้าวอยู่กับครอบครัวระหว่างคุยกันก็หน้ามืดล้มพับ ซึ่งเธอกินยาลดน้ำตาล 3 ชนิดเป็นประจำ ผลการตรวจพบว่าค่าน้ำตาลในเลือดต่ำจนวิกฤต ความดันโลหิตต่ำมากและหัวใจเต้นช้าผิดปกติ ข้อคิดจากเคสนี้คือ 1. ผู้สูงอายุที่กินยาลดน้ำตาลเท่ากับเสี่ยงน้ำตาลต่ำได้ทุกเวลา 2. ถ้าไม่มีแรงเบื่ออาหารมึนหัวต้องระวังให้มาก 3. ถ้าเคยวูบครั้งหนึ่งโอกาสเกิดอีกครั้งจะสูง สิ่งที่ลูกหลานต้องทำเมื่อผู้สูงอายุมีอาการดังกล่าว ให้ดื่มน้ำหวานทันที รีบตรวจน้ำตาลปลายนิ้ว และถ้าหมดสติควรรีบพาไปพบแพทย์ งานวิจัยจากมหาวิทยาลัยเคมบริดจ์ใช้ข้อมูลจากคนเกือบ 2 ล้านคนจาก 31 การศึกษาติดตามเฉลี่ย 10 ปี พบว่าการกินเนื้อสัตว์แปรรูปเช่นไส้กรอก แฮม เบคอน และเนื้อแดงทุกๆ 100 กรัมต่อวัน เสี่ยงเกิดเบาหวานประเภท 2 เพิ่มขึ้น 10% เนื่องจากในระหว่างการย่อยเนื้อสัตว์แปรรูปจะผลิตสารเอนไนโตรโซ ซึ่งสามารถทำลายเซลล์ทำให้เกิดภาวะดื้อต่ออินซูลิน และไม่สามารถดูดซึมกลูโคสจากเลือดได้ ดังนั้นควรรักษาน้ำหนักให้อยู่ในเกณฑ์ปกติ ออกกำลังกายสม่ำเสมอ กินอาหารเน้นผักผลไม้ถั่วต่างๆ ธัญพืชไม่ขัดสี ผลิตภัณฑ์นม ปลา และเนื้อสัตว์สีขาว จะช่วยลดความเสี่ยงโรคเบาหวาน โรคหัวใจ และมะเร็งหลายชนิดได้ ลูกสาวเล่าว่าแม่บอกว่าเมื่อวานเดินเยอะเจ็บน่องสงสัยเป็นตะคริว ทุกคนคิดว่าไม่ใช่เรื่องใหญ่ จนกระทั่งคุณแม่ล้มลงแน่นิ่ง ผลชันสูตรพบลิ่มเลือดในหลอดเลือดแดงอุดกั้นจนเลือดไม่สามารถไปเลี้ยงปอดได้ และพบลิ่มเลือดในเส้นเลือดขาบริเวณน่องซ้ายด้วย ซึ่งนี่คือภาวะที่เรียกว่าเส้นเลือดอุดตันในปอด มักเกิดจากนั่งนานเดินน้อย หรือหลังจากเดินทางไกลๆ และในคนที่มีเส้นเลือดขอด ดังนั้นหากมีอาการเจ็บน่องแบบไม่ใช่ตะคริว บวมแดง หายใจเหนื่อยเฉียบพลัน เจ็บหน้าอกเหมือนมีอะไรกด และหน้ามืดวูบล้ม ให้รีบไปโรงพยาบาลทันที
แบ่งปันให้คนทุกคน โปรดใส่ใจสักนิด ชีวิตนั้นมีความหมาย โปรดใส่ใจสักนิดเพื่อชีวิตชีวา